สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูชัดใจในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ วันนี้ มาดูนะครับ จากที่เราหาข้อมูลโดยการใช้ Search Engine นั้น เราก็ได้รู้จัก การเรียนรู้ค้นหาแบบต่างๆ การใช้ keyword การจัดหมวดหมู่ หรือจากการค้นหาหลาย ๆ ที่ หลาย ๆ แหล่ง ซึ่งก่อนที่เราจะนำข้อมูลมา ใช้นะครับ เราจะต้องทำการประเมินความน่าเชื่อถือข้อมูลก่อนครับ เราจะนำข้อมูลนั้นมาจัดทำวัตถุประสงค์ในการจัดทำข้อมูลอย่างไร ใครเป็นผู้เขียน ปีที่พิมพ์ ต่อครั้งที่พิมพ์ แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็แหล่งอ้างอิงมาจากที่ใด นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ต่อมานะครับ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลในการสืบค้น ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ จะต้องมีการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและตรงตามความต้องการ โดยหลักการในการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล ควรพิจารณาดังนี้ 1. มีการบอกวัตถุประสงค์ในการจัดทำข้อมูล เป็นการแสดงให้เห็นว่าข้อมูลนั้น ที่เราเอามานั้นนะครับ จัดทำเพื่ออะไร เช่น การจัดทำข้อมูลเพื่อใช้ในการเผยแพร่ การจัดทำข้อมูลเพื่อการศึกษา 2. มีการระบุ ชื่อผู้เขียนหรือผู้ให้ข้อมูล เป็นการระบุให้ทราบว่าข้อมูลนั้นจัดทำขึ้นโดยใคร หรือมีใครเป็นผู้ให้ข้อมูล ต่อมานะครับ ข้อที่ 3 มีการระบุวันที่พิมพ์ และครั้งที่ปรับปรุง เป็นการแสดงให้เห็นว่าข้อมูลนั้นมีการจัดพิมพ์ และได้รับการปรับปรุงเมื่อไร เพื่อเป็นการแสดงถึงความทันสมัยของข้อมูล 4. มีการอ้างอิงแหล่งที่มา เป็นการอ้างอิงว่าข้อมูลนั้นนำมาจากแหล่งข้อมูลใด นะครับ พิจารณาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ ในการ เลือกแหล่งข้อมูล พิจารณาข้อมูลที่มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ เช่น ข้อมูลที่ได้จากการ เราไปค้นหาจากเว็บไซต์ของสถาบันการศึกษาหรือหน่วยงานของรัฐ เป็นไงบ้างครับ วันนี้ สำหรับข้อมูลที่คุณครูให้มานะครับ นักเรียนก็ครูก็จะมีการบ้านกับนักเรียนนะครับ ก็คือข้อมูล ที่นักเรียนสืบค้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่เพราะเหตุใด อันนี้ข้อแรกนะครับ นักเรียนก็ไป search ดูในข้อมูลที่นักเรียนจะต้องค้นหานะครับ ในอินเทอร์เน็ตหรือใน Search Engine ของนักเรียน ให้นักเรียนหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจากอินเทอร์เน็ต เป็นไงบ้างครับ จากเนื้อหาที่ครูอธิบายให้ฟังในวันนี้นักเรียนมีความรู้หรือยังครับ ถ้าเกิดได้ความรู้แล้วก็อย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะครับ และหลังจากดูคลิปเสร็จแล้วยังไม่เข้าใจคุณครูยังมีคลิปทางช่องทาง YouTube ให้ทบทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมเข้าทำงานในกลุ่มห้อง Facebook ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอนักเรียนเข้ามาทำงานนะครับ สวัสดีครับนักเรียน ขอจบการ สอนเพียงเท่านี้นะครับ สัปดาห์นี้สวัสดีครับ